นี่คือการตอบโต้ที่รุนแรงและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง เมื่อล่าสุดฝ่ายกัมพูชาได้ออกหนังสือประณามประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยกล่าวหาว่าปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม เป็นการบุกรุกที่ดินของชาวกัมพูชา และที่ร้ายแรงที่สุดคือการตราหน้าว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ แถลงการฉบับนี้ไม่ได้ออกมาลอยๆ แต่ถูกแชร์และขยายผลโดยสมเด็จฮุนเซนเอง ผ่านกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา โดยกล่าวหาว่าฝ่ายบริหารจังหวัดสระแก้ว และกองทัพไทยได้กระทำการรุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติต่อชาวกัมพูชาในหมู่บ้านเปรยจันทร์อย่างไม่เหมาะสม นี่คือการพยายามสร้างเรื่องราวให้ฝ่ายไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก รองโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชายังกล่าวอ้างอีกว่า การกระทำของไทยสร้างความกังวลอย่างยิ่งต่อประชาคมโลก และเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศ มิตรประเทศในอาเซียน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาจับตาดู และสนับสนุนการปฏิบัติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ นี่คือการพยายามดึงมือที่ 3 เข้ามาแทรกแซงปัญหาทวิภาคีอย่างชัดเจน แต่ฝ่ายไทยไม่ปล่อยให้การบิดเบือนนี้ดำเนินต่อไป โฆษกกองทัพบกได้ออกมาโต้กลับและชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างทันควัน โดยยืนยันว่าทุกการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมนั้น อยู่ในเขตแดนของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นไปตามข้อตกลง GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา โฆษกกองทัพบกได้ย้ำเตือนไปยังฝ่ายกัมพูชาว่า ในการประชุม GBC เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ฝ่ายกัมพูชาเองก็ได้ยอมรับข้อตกลงที่จะมีการเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่ดังกล่าว ดังนั้นการที่กองทัพไทยเข้าไปดำเนินการ จึงเป็นการทำตามข้อตกลง เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่าย แล้วจะมากล่าวหาว่าเป็นการก่ออาชญากรรมได้อย่างไร คำถามที่ต้องถามกลับไปที่กัมพูชาคือ มันมีที่ไหนในโลกที่การเข้าไปเคลียร์ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน กลายเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ นี่คือการพยายามสร้างวาทกรรมที่เกินจริง เพื่อหวังผลทางการเมืองระหว่างประเทศใช่หรือไม่ หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือ เรากวาดบ้านเราเอง แล้วมันผิดตรงไหน ท่าทีของกัมพูชาในครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความจำเป็นที่ไทยต้องยึดมั่นในมาตรการจากเบาไปหาหนัก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ยืนยันแล้วว่าแผ่นดินไทยต้องเป็นของไทย และเรามีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่พร้อมจะปฏิบัติการตามหลักสากลทันที เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันของทุกภาคส่วนในประเทศไทย คือพลังที่สำคัญที่สุดในการปกป้องอธิปไตยของชาติในเวลานี้ ท่านผู้ชมคิดว่าการประณามของกัมพูชาครั้งนี้เป็นการเล่นเกมการเมือง เพื่อดึงประชาคมโลกเข้ามาแทรกแซงใช่หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีที่บิดเบือนนี้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ โปรดกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ